สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ สตูดิโอของเรา basketstudio นะครับ ก็อันนี้เป็นคลิป น่าจะเป็นคลิปแรกหลังจากโหหลายเดือน หลายเดือนเลยแหละที่ไม่ได้อัดเทคนิคหรือว่าอัดพวกดีทำพวกอะไรต่างๆ ไม่ได้ลงคลิปใน YouTube นานมาก นานสุดๆ ก็วันนี้กลับมาทำแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำ portfolio ให้ดูเห็นไหมทำให้ดูย้ำว่าให้ดู ก็อาจจะทำไปสอนไปนิดหน่อย ก็ไว้ถ้าเกิดจะสอนกันจริงๆ เอาไว้ทีหลัง เพราะว่าของพวกนี้มันทำกันนานไม่มันสอนกันนาน มาเริ่มทำกันก็ก่อนอื่นก่อนอื่นเลยเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็พร้อมเรียบร้อยแล้ว Photoshop ของผมเป็น Photoshop ซี เอส หก นะครับ เป็นตัวที่เก่ากว่ารุ่นปัจจุบันอยู่นิดหน่อย เพราะว่าเราใช้ตัว ซี ซี ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีตังค์ เพราะว่ามันโหหนักมากเดือนละรายเดือนมันแพง แล้วก็ใช้ ซี เอส หก ต่อไป เอาละทีนี้เรามาเริ่มขั้นแรกกันเลย New ครับผม New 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 ตรง Present ให้เลือกเป็น International Paper เอ สี่ แน่นอนครับ เอ สี่ Resolution สามร้อย พี Background แล้วแต่คนชอบนะ ผมจะค่อยๆสีขาว แล้วถ้าเกิดใครแบบ ไม่ชอบสีขาวไหม เป็น transparent หรือว่าที่มันเป็นเรืองแสงเลย เอ้ย ไม่เรืองแสง โปร่งแสง เอ้ย โปร่งใสเลยก็ได้ โอเค ทีนี้ก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการทำ portfolio ของเรา ขั้นต่อไป เราต้องมีรูปคนใช่ไหม เตรียมมาแล้วครับ นี่เป็นรูปพระเอกจากไหนไม่รู้ หามาจาก Google นะครับ พิมพ์ว่า student ก็โผล่หนุ่มคนนี้ ก็แนะนำอย่างครับ ภาพที่จะเอามาทำงานพวกเนี้ย พยายามดูพวก resolution หรือว่าพวกความละเอียดหน่อยว่าให้มันเป็นภาพที่มันแบบ อย่างนั้นคือเป็นภาพถ่ายเนี่ย จากกล้องเนี่ย ก็ควรเป็นกล้องเนี่ยว่ากล้องดีๆหน่อย ไม่ใช่แบบเอาภาพจากกล้องหน้ามาถ่ายเนี่ย โอ้โห มันแตกหมด ภาพนี้ resolution มันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คูณ หนึ่งพัน ก็ถือว่าจะได้เลย ใหญ่น่าดู ก็เหมือนเดิมครับ แต่สมมติว่านี่คือพอร์ตของอีตาคนนี้แล้วกัน เขาคือใครไม่รู้ เราจะมาสมมติให้เขาเป็นผู้โชคร้ายที่ถูกเรานำมาชำแหละ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มทำ portfolio กันเลย ก็ขอจัดออกมาก่อนแป๊บนึง อืม ดูจากสภาพงานเรา อืม ขอเอาแบบแบบ ก็ถ้าเกิดอีตานี่มันยังอย่างนี้ใช่ไหม die cut ไหม โอ้ die cut ก็ งานยากเลย แนะนำนะครับ คนที่จะเอาภาพที่มันจะมาตัด เรียกว่าอะไร ตัดออก ตัดพวก background เนี่ย background พวกเนี้ย พวกเนี้ย พวกเนี้ยออก เหลือแค่คนเนี่ย แนะนำครับว่าอย่า อย่าถ่าย บี จี อย่างนี้ก็คือ บี จี ที่มันเป็น <laughs> อะไรพวกเนี้ย โห die cut ยากเลยครับ เอาละ เราจะมา die cut รูปภาพกัน อิช อืม ถ้าจะ die cut ก็ต้องทำให้ภาพมันใหญ่ก่อน ย้ำนะครับ ว่าถ้าเกิดจะ die cut เลือกรูปภาพให้มันเป็นไซส์ที่เราอยากต้องการก่อน เพราะว่าเมื่อเรา ไม่ให้ die cut ดิ เมื่อเราแบบตัดส่วนเกินออกไปแล้ว เราจะไม่สามารถปรับ เวลาเราปรับเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าเป็น Smart Object เนี่ย เวลาเราดึงให้มันเล็กลง แล้วก็ดึงให้มันกลับใหญ่เนี่ย พวกความละเอียดมันจะหายไป ก็เลือกดีๆ ผมมาทำการ Copy Layer ไว้ก่อนนะ เพื่อกันอะไรผิดพลาดไว้ ก็จะทำการซ่อน layer นี้ไว้ เราจะมา edit e layer นี้กัน วิธีการ die cut เอ้ย วิธีการ เอาพื้นหลังออกไป ก็ แล้วแต่ฝีมือแล้วก็ความถนัดของคนนะครับ ผมก็จะทำการ ใช้ อืม อะไรดีวะ อย่างนี้แล้วกัน Lasso Tool มาดูกันว่ามือเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ เป๊ะแค่ไหน แต่ก็ไม่ต้องเป๊ะมากครับ ลากไปเถอะ บอกว่า เฮ้ย พี่ทำไมพี่ลากไม่เป๊ะเลย น้อง ของพวกนี้มันมีทางลัด เรียบร้อยครับ เรียกเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ไปดูที่นี่ครับ กดไปที่ตรงนี้ Refine Edge เห็นไหม ทีนี้เลือก V เป็น on right แล้วก็กดติ๊กสมานติ๊กไอ้นี่ ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการลบ ลบออก เห็นไหม จะลบพวกนี้ออก จริงปรับบัตรไซส์ได้นะ ออกไปเลย เป็นการลบเทียบอ่ะ โคตรใจเย็นแหละ จริงมีวิธีหนึ่งนะ ก็คือใช้ Color Range ซึ่ง Color Range เนี่ย เออ มันก็น่าใช้จริงว่ะ ใช้ Color Range ดีไหมเนี่ย อืม เดี๋ยวไป Color Range เอาวะ มีสีขาวดิ อื ม เดี๋ยวขอเอานี่ก่อนแล้วกัน วิชาโบราณ ค่อยๆลบทีละส่วน อืม อย่างลบเลย เออ เราต้องเป็นสายเถื่อน อย่างลบครับ อย่างลบลบแม่ง ไม่แนะนำนะครับ <laughs> บอกเลยว่าวิธีนี้ไม่แนะนำ เป็นการลบที่ แล้วแต่คนนะ มือนิ่งมือไวได้เหมือนกัน อืม รีเฟร การ ค่อยๆลากอย่างใจเย็นๆ เฮ้ย โอเค ค่อยลากอย่างใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อุ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อุ้ยอ่ะ ฝีมือปราดเปรื่องยิ่งนี้ และเช่นนี้ มา ไป ฝีมือปราดเปรื่องอะไรเช่นนี้ มา ลบเนียนไหม เนียนสิ โหเป็นการลบภาพที่แบบว่า บอกกันเลยครับ เดี๋ยวเดียวว่าใจเย็นๆ เฮ้ย โอ้โห รีดูไม่ได้ น่าจะไหล ช่างมัน ทำ Photoshop พวกงานได้คัด พวกงาน edit พวกเนี้ย ใจต้องล่มนะครับ ใจไม่ล่มเนี่ยว่า ลบภาพ แย่หมด ค่อยๆลบ ค่อยๆลบ ค่อยๆลบนะ ลากไปเนี่ย มันจะลบส่วนที่มัน เป็นส่วนเกินออก สีเขียวเนี่ย นี่ถ้าเกิด บี จี เป็นแบบว่าเขียวหมดนะ เขียวแบบ เขียวแบบไม่มีขาวๆเนี่ย ใช้ Color Range ครับ เป็นอะไรที่ฟินมาก กดปุ๊บ เลือกสีเขียวปั๊บ ลบออก ฟึบ เรียบร้อย มานั่งนั่งนั่งลบ อย่างทรมานใจ มันรุนแรงเหลือเกิน เฮ้ย พอแล้ว เนี่ยแค่นี้อ่ะ ร้อยครับ ร้อย New layer with layer mark โอเค ภาพหนุ่มหล่อพร้อม layer mark มา เห็นไหม งอ ได้ภาพแล้ว อันเก่าก็ลบทิ้งได้เลย หนึ่งเดี๋ยวขอส่องกัน โอ้ เก้านาทีห้าสิบสี่เมก ยังไปได้อยู่ต่อ มา ทีนี้เราก็จะมาใส่ บี จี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  เออ ใช่ บี จี หา บี จี จากไหนดี อืม บี จี อยากได้ บี จี แบบไหน แล้วแต่ครับ แนะนำเลยครับ Google ถ้าคิดไม่ออกก็คิดมาเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวลองหารูปที่เคยโหลดเก็บไว้ ก็ไม่มีอ่ะ ไม่มีรูป ไม่มีรูปใช่ไหม ได้ทำสดเลย บี จี คิดมาทำไม ใช่ไหมครับ ทำการเทสีดำลงไป เราก็จะเห็นว่าภาพที่เราตัดต่อมานั้น โอ้แม่งไม่ได้เรื่องเลย ใช้ลบนะครับ ปรับ hardness เป็นสัก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปรับหัวเล็กๆหน่อย ลายลบ พวก ติ่งๆทั้งหลาย หามันเนียนมากขึ้น อุ้ย แล้วแต่ความละเอียดของคนนะครับ โห ซูมมาใกล้แม่ง ไม่เนียนเลย เอา รอละ เว้ย อุ้ย โอเค รอยัง รอแล้ว เขียวๆข้างในออกนะ เอาออกให้หน่อย ออกให้หน่อยแล้วกัน ดูดีขึ้นมานิดนึง โอ้ย แนะนำนะครับ ว่าจะใช้เครื่อง พอใช้ Photoshop คล่องแล้ว อย่ามานั่งลบอย่างนี้นะครับ ที่ผมนั่งลบเพราะว่า ดึกแล้ว มึนๆ นี่ก็ตีสองกว่าๆ โอ้ย อิช อิช ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น อิช เฮ้ย มา อันหนึ่งหนุ่มรอหนึ่งคน ลบนี้ออกก่อน อิช หนุ่มรอหนึ่งคน พร้อมด้วย แต่หนุ่มรอหนึ่งคน พร้อมด้วย บี จี สีดำ มาพิมพ์ไปเลย Portfolio Code เดี๋ยวเปลี่ยนฟอนต์เป็น Code Light เป็นฟอนต์ที่เพิ่งโหลดมา เป็นฟอนต์ที่เพิ่งอัปเดตล่าสุดนะครับ เป็นฟอนต์ที่คิดว่าเป็นฟอนต์ที่เหมาะสมที่สุด จัดไป Portfolio มา เห็นไหม ได้พอร์ตแล้ว แต่งชื่อให้เขาก่อน คนนี้ชื่ออะไรดี ชื่อภาษาไทยแล้วกัน อืม นายซูเปอร์ นามสกุล มาร์เก็ต อ่า เป็น portfolio ของคุณนายซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ชื่อแม่งโคตรครีเอทีฟเลย อ่ะ portfolio ซูเปอร์มาร์เก็ต ใส่อะไรเพิ่มไหม แต่งอะไรเพิ่มไหม จริงเนี่ย แค่เนี้ย สวยแล้ว เห็นไหม เนี่ย แค่นิดเดียว ทำพอร์ต เสร็จแล้ว เนี่ย <laughs> เอ้ย แค่นี้เหรอ บ้า ไม่ได้ เราต้องทำอะไรที่มัน อลังการกว่านั้น ใช่ รูปเดิมมา บี จี สีเขียว ใช่ เราอาจต้องใส่ บี จี สีเขียวให้เขา ทำการใส่ บี จี สีเขียวให้เขา เขียวเหรอวะ มันจะเหมาะเหรอ อืม นึกก่อน นึกก่อน อืม บี จี สีเขียว บี จี สีเขียว สีเขียว อืม เหมือนจะ เพิ่งโหลด ไอ้นี่มา หาก่อน ลืมเก็บไว้ไหนวะ โอ้ย เอารูป blending นี่วะอ่ะ หมดความพยายามละ นี่ครับ รูปนี้โหลดมาจาก Google เหมือนกัน เห็นไหม แล้วให้ชายคนนี้เป็นชายฟุ้งฟิ้ง นี่ไง ish push push control T ลากออกมากดชิปด้วยครับตอนลาก เพื่อให้มัน fix ratio ไว้ เอ๊ะ fix ratio ไว้ enter ปุ๊บ ไม่ เขากลายเป็นผู้ชายมันฟุ้งฟิ้งขึ้นมาทันที มันเข้าเหรอวะ เข้าดิ เออ เข้าก็เข้า นะทำพอร์ตต้องทำพอร์ตฟุ้งฟิ้ง อ่ะ นี่คือรูปหิมะ การกด Ctrl T กด shift แล้วหมุน fix ratio ไว้ เลื่อนไปสุดจอ Control T อีกครั้ง เลือกกดที่มุมกด Shift ลากฟุช มาทำการเรียกว่าอะไรนะ ฟิวชั่นกัน โดยการไปที่ path นี้ครับ เลือกเป็นสกรีน หรือถ้าเกิดไม่ชอบเลือกเป็น Linear Burn ก็ได้ หรือว่าก็เลื่อนๆดู แต่งตามความสวยงาม ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าการเอ่อ blending นะครับ แล้วแต่คนชอบ นี่ครับเนี่ย color burn กันสวยดี เปลี่ยนฟอนต์หน่อย เปลี่ยนฟอนต์ เป็นโค้ด โบ portfolio ของนายซูเปอร์มาร์เก็ต นะ เฮ้ย แล้วนะปกพอร์ตแล้ว เนี่ย แค่เนี้ยต้องทำอะไรเลย โหมันจะดูง่ายเกินไปไหมวะ จริงๆเนี่ยต้องใส่เอฟเฟกต์อะไรไหม พอ พอ เนี่ยร้อยได้พอแล้วหนึ่งพอร์ตหน้าปก สมัครเรียนต่อที่ไหน เรียนต่อไหนดีวะ เป็นฟอนต์ก่อน ฟอนต์เป็น อี ดี เป็นสุข อืมว่าเรียนต่อ คณะ อืม คณะหมูกรอบ อืม เรียนที่ไหนดี เรียนที่ ฮาร์วาร์ด ถูกเหรอวะ เอ้ย ไม่เอา เราต้องเรียนไกลๆหน่อย เรียน เอ็ม ไอ ที เลย ไปดูหนังพวกหนังสายฟงสายไฟไหม เอ็ม ไอ ที เนี่ยเป็นคณะ มันเป็น ศูนย์รวมของเด็ก ไอ ที นะครับ ระดับโลก ไว้ไว้ที่เดียวกัน คณะหมูกรอบ มันก็ติ๊งตองไป เออวิทยาการคอมพิวเตอร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ อะไรกันลัง เออ อยากคอมการคอมพิวเตอร์ เอ็ม ไอ ที มา โอ้เรียนโคตรฟุ้งฟิ้งเลย คอมพิวเตอร์ เอ็ม ไอ ที ก็ใส่หัวข้อให้เขาหน่อย ไปที่ Custom Shape เลือกเป็น หัวข้อไหม นี่เลย สโนไวท์ นี่ สีดำทำไม มันคลิกนะครับ ได้เป็นสีขาว เห็นไหม อืม อะไรที่จริงออกละ อืม เฮ้ย อืมต้องเลือกเป็น soft light ลืมไป เฮ้ย เป็นไง เจ๋งขึ้นไหม แล้วแต่คนปรับแต่งนะจ๊ะ นะ ก็ให้มันดูอลังการงานสร้างขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่าคำว่า portfolio เปลี่ยนสีไหม สีขาว เอ้ย เปลี่ยนชื่อก่อน มิสเตอร์ ลืมใส่คำนำ มิสเตอร์ ซูเปอร์มาร์เก็ต อืม มิสเตอร์ ซูเปอร์ นามสกุล มาร์เก็ต อืม เห็นไหม ได้พอร์ตแล้ว ฟุ้งฟิ้งมาก อืม custom เพื่ออยากใส่ shape แล้วเพิ่มก็แล้วแต่ปรับแต่งนะครับ เราจะมาทีม let let it go กันมา ผมมันจะ let it go เกินไปละ อันเดียวกันนี่หว่า ไหนวะ อันนี้ เออ กดชีฟตอนลากเลยครับ เพื่อให้มันแบบว่าสมประกอบ นี่ let let it go นะ โอ้โห เรียน เอ็ม ไอ ที ทำพอโคตรฟุ้งฟิ้งเลย soft light เห็นไหม อืม การทำพอร์ตที่ฟุ้งฟิ้งที่สุดตั้งแต่เคยทำมา ใช่ละ เฮ้ย ซูเปอร์มาริโอ เฮ้ย ชื่อคณะไปไหนวะ เฮ้ย คณะหาย เฮ้ย คณะหายแป๊บหนึ่ง อ๋อ รู้แหละ คณะไปไหน ไปเลือกอันนี้เป็นไอ้นั่น เออ โอเค อืม สีขาวอาจจะดูไม่เหมาะสมนะ ไม่ไม่เหมาะสม อาจจะดูแบบ อืม ไม่ work สร้าง layer มาสักหนึ่ง layer เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ สร้าง layer มาสัก layer หนึ่ง อืม ใส่อีนี่เข้าไป ทำเป็นสีขาว อ๋อ ไม่ขาวอ่ะ ปรับ opacity ดูฟุ้งฟิ้ง เออเห็นไหมมันเหมือนมีท็อป มันก็เป็น ส่วนที่อยู่ข้างบน เฮ้ย อืม เปลี่ยนสีฟอนต์หน่อย ใช่ครับ คนเปลี่ยนสีฟอนต์มากเลย ใช่ มันต้องเด่นครับ มิสเตอร์ซูเปอร์มาร์เก็ต คณะ เรียบร้อยครับ ได้พอร์ตแล้ว หล่อด้วย เฟี้ยวด้วย พอไหม อืม อืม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 เฮ้ยกี่นาทีแล้ววะ โอ้ยี่สิบสามนาทีแล้ว อืม ปรับแต่งตามใจนะครับ แต่ว่านี่คือการทำงานตามใจ เฮ้ย ไม่สีเป็นกันวะ ปรับลายให้มันดูแบบ เฮ้ย ผิดอัน เอ้ย อะไรวะเนี่ย อืม อืมอืม อืมเส้นเดียวดีกว่า ตึ๊ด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  มันเป็นอย่างนี้มากกว่า ใช่ไหม โอเคเรียบร้อย ทีนี้ จะมันอยู่ตรงกลางไหมเลือก layer ไป อิชกด ตรงนี้อิช โอเคกลางเรียบร้อย รู้สึกว่าข้างบนมันจะเยอะไปไม่เยอะไป มันจะ ใช้พื้นที่เยอะไป ไม่เชฟอันนี้มันอยู่ข้างบนมา สักการ โอเค การเลื่อน layer หนึ่ง โอเค เรียบร้อย portfolio ของนาย ของมิสเตอร์ซูเปอร์นามสกุลมาร์เก็ต เสร็จแล้วอ้าวอันนี้อะไรขาวๆเนี่ย อ๋อผมจะต้องย้ายไปอยู่ข้างล่าง อิช เรียบร้อยนายซูเปอร์มาร์เก็ต หล่อแล้วก็ได้ portfolio ไปเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงทำ portfolio รวดเร็วทันใจฟุ้งฟิ้งกิ้งกองแก้ว เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ที่การจัดการ ว่าจะทำอะไรยังไงกับใครยังไงเพราะอะไรทำไม แต่นี้ก็ คะแนนนะ อันนี้ก็เต็มสิบนะประมาณสัก เจ็ดจุดห้า เต็มกับสวยงามอะไรมากมาย ก็ใครชอบอะไรก็ไปลอง ทำทำดูนะ เอาไว้เดี๋ยวจะมาทำสอนทีหลังอันนี้ก็ให้ลองดูว่า ทำพอจริงๆทำเดียวแหละ อยู่ที่ความตั้งใจมากกว่าอยู่ที่ฝีมือด้วยแหละ ว่าเรามีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหน ไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่ part หน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ